สวัสดีครับ วันนี้เรามาทานอาหารมื้อเที่ยง อาหาร เราสั่งส้มตำตำซั่วตำแตง แล้วก็ลาบหมูมากินกับข้าวเหนียว อร่อยอร่อยนะครับ ผมก็เลยเหลือบไปเห็น สิ่งประดิษฐ์สิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นเขาทำจาก กะลามะพร้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าที่สิ่งที่ประดิษฐ์นั้นเป็นกะลามะพร้าวนั้นมันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมทานข้าวก่อน ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูติดตามดูนะครับ
ครับเมนูอาหารแล้วก็มีส้มตำตำถั่ว ตำซั่ว แล้วก็ลาบหมู หมกหน่อไม้ นะครับ มีไข่ทอดแล้วก็มีกุ้งนึ่ง นะครับ แล้วก็มีผัก ข้าวเหนียวในห่อใบตองนะครับ เดี๋ยวลองเรามาชิมส้มตำกันดูนะครับ
ครับส้มตำตำถั่วก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ รสชาติ กลมกล่อม เผ็ดนิดๆนะครับ บรรยากาศในร้านเขาก็ดู มีประดับกับ ต้นไม้แล้วก็ ต้นเดฟนะครับ กล้วยไม้ ที่อยู่บน ลำต้นของต้นไม้นะครับ ก็ บรรยากาศภายในเขาก็ น่านั่งรับประทานอาหารนะครับ ชื่อว่าร้านแม่ต๊อก มีส้มตำหลากหลายเมนูเหมือนกันนะครับ แวะผ่านไปมา เส้นที่เพชรบูรณ์ไปทางสระบุรีนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
ถ้าผ่านมาเส้นนี้ก็อย่าลืมแวะมารับประทานนะครับ ประดับ ด้วย พวกกล้วยไม้ต่างๆก็สวยดีนะครับ ธรรมชาติของรังนก อย่างสวยงามเลยนะครับ ครับทีนี้มาจะพามาดูรังนกกระจาบนะครับ รังนกกระจาบที่เป็นทรงกลมมีรูสองรูนั้น เป็นรังนกกระจาบที่ทำมาจาก ฟางข้าวแห้งนะครับ ส่วนรังนี้ก็เป็นกลวยก้นรังนะครับที่ยาวๆอยู่ ที่เป็น ก้นรังยาวๆนี้จะเป็น รังที่สำหรับตัวเมีย จะมาออกลูกนะครับ แล้วก็ เลี้ยงดูลูกนกกระจาบจนกว่าจะโตแล้วก็บินออกไปได้นะครับ ส่วนรังเล็ก ที่มีรูสองรูนั้น จะเป็นรังที่ นกกระจาบตัวผู้และตัวเมียมาผสมพันธุ์กันนะครับ
ครับสิ่งที่ผมพูดไว้ว่าจะให้ดูก็คือตัวนี้ครับจากกะลามะพร้าวเป็นโคมไฟ ที่ยังใช้งานได้อยู่ ปกตินะครับ มีหลอดไฟด้วยแล้วก็มี เนี่ยที่เขาทำขึ้นมานะครับ อย่างสวยงามมากเลยนะครับ มีสายไฟ ที่เราจะใช้ไฟเสียบปลั๊กไฟบ้านแล้วก็มีสวิตช์ เปิดปิดนะครับ เนี่ยหลอดไฟ สวยงามมากนะครับ โคมไฟจากกะลามะพร้าวนะครับ ที่ทำจากกะลามะพร้าวเก่านำมาต่อกันนะครับแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ทำ ประดับให้มันสวยงามนะครับ ครับความสวยงามของ ในร้าน แม่ต๊อกนะครับก็มี ต้นไม้ประดับ อย่างสวยงามนะครับ นะครับ โต๊ะนั่งก็อย่างนี้เลยนะครับนั่งแบบสบายเป็นครอบครัวก็ได้นะครับหรือว่ามาเป็นกลุ่มเพื่อนฝูง ก็ดีนะครับ อาหารก็อร่อยหลากหลายรสชาติ Wi-Fi ก็มีให้ใช้บริการนะครับ ครับร้านแม่ต๊อกอาหารตามสั่งนะครับ ส้มตำทอด ร้านแม่ต๊อกเปิดให้บริการตลอดนะครับ มีโอกาสก็แวะเข้ามาชิม รสชาติดูนะครับ แม่ต๊อกส้มตำทอด แล้วผมก็ แนะนำว่ามีร้านอยู่ตรงนี้เส้นทางนี้ แล้วก็มีโอกาสมาก็แวะมาชิมด้วย มีส้มตำมีไก่ ทอดเกลือ อ๋อ
ส้มตำทอดค่ะไก่ทอดเกลือต้มแซ่บเล็ก
อ๋อครับผม
ค่ะซ้ายมือ
ครับร้านแม่ต๊อกนะครับอยู่ ตรงเส้นทาง ถนน จากอำเภอหล่มสักที่จะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก่อนจะถึงหลักกิโลเมตรที่31นะครับ โอ้โหคุณตาคุณยายน่ารักจังเลย <laughs> ยิ้มแฉ่งนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับร้านอาหารแม่ต๊อกนะครับ มีป้ายอยู่ทางด้านหน้า ร้านอยู่ที่ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ เรามาเราก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ ที่ ผมมาทานอาหารแล้วก็ได้ถ่ายเกี่ยวกับ โคมไฟที่ทำจากกะลามะพร้าวให้ดูนะครับ และเราได้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ รังนกกระจาบ ของตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย ไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบอยู่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ